สวัสดีครับผมออยจาก ULKA Thailand นะครับและวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการล้างตะกรัน ไทยแลนด์และวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการล้างตะกรันที่คุณลูกค้าหลายๆท่านสอบถามกันมาอย่างมากมายเลย แล้ววันนี้ผมก็จะมาล้างตะกรันกันให้ดู อย่างแรกก่อนตะกรันคืออะไร ตะกรันก็คือคราบหินปูนที่มากับน้ำหรือเป็นคราบแคลเซียมที่เขาละลายมากับน้ำประปาที่เราใช้ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เครื่องกรองครับพวกตะกรันที่เขาละลายเขาจะผ่านมาทางน้ำอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราทำกับข้าว น้ำที่เราเอามาใช้ลองมาต้มใส่กระทะดูแล้วให้เขาระเหยทั้งหมดตะกรันพวกนี้ที่เป็นคราบขาวๆคราบน้ำเขาก็จะมาเกาะตามพื้นผิวต่างๆ หนาขึ้นเรื่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับและเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าตะกรันเข้ามาอยู่ในตัวเครื่องทำน้ำแข็งของเราปั๊มเขามีการดูดน้ำวนไปวนมาอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เกิดการที่ตะกรันเข้าไปยึดติดตามพื้นผิวจนหนาและแข็งได้ และลูกค้าของผมก็ส่งเข้ามา service ที่ร้านนะครับด้วยอาการที่มาก็คือปั๊มไม่ดูดน้ำแล้วสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าเครื่องนี้ปั๊มอาจจะเสียเนื่องจากน้ำไม่สามารถดูดได้แล้วปั๊มเสียดูยังไงก็คือเวลาเราเปิดเครื่องครับน้ำมันไม่ดูดเข้ามาตรงบล็อกน้ำแข็งตรงนี้แล้วเนาะวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่าปั๊มเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้นะครับก็คือ 13 F Windows เนาะไม่ได้ล้างตะกรันมาเป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วนะครับก็มีโอกาสที่ตะกรันหรือคราบหินปูนเข้าไปอุดตันในปั๊มจนทำให้ปั๊มเสีย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ บล็อกน้ำแข็ง เวลาน้ำเขาไหลผ่านนะครับตรงนี้เองที่ผมบอกเนาะก็คือคราบแคลเซียมที่มันละลายครับมันละลายแล้วก็ผ่านมาเกาะตามพื้นผิวเหล่านี้ มันก็เลยเกิดพวกหินปูนเหลืองๆเนี่ยครับเกิดขึ้นเนาะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูนะ หินปูนเหล่านี้ครับมีแค่น้ำไหลผ่านอย่างเดียวนะก็ยังเกิดคราบเหลืองๆนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบล็อกน้ำแข็งก็ตามนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้มีคราบหินปูนนะครับนี่สะสมอยู่เยอะแยะมากมาย แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของปั๊มที่มีคราบหินปูนวิ่งผ่านอยู่ในท่อของตัวปั๊มนะครับเดี๋ยวผมให้ดูปั๊มของลูกค้าเครื่องนี้นะครับนี่เลย อันนี้เครื่องที่ผมเปลี่ยนปั๊มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยปั๊มจะอยู่อย่างนี้นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของหินปูนที่อยู่ในปั๊มนะแต่เครื่องนี้ผมเปลี่ยนปั๊มเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนปั๊มนะครับเดี๋ยวเราจะล้างตะกรันไม่ได้นะหินปูนพวกนี้ถึงเราขูดมันไปอะครับมันก็จะไม่ออกอยู่ดีนะแต่เราต้องใช้สารละลายหินปูน สารละลายหินปูนนี้ครับก็คือผงล้างตะกรันที่ทางร้านผลิตขึ้นมานะครับตัวนี้กำลังจดอย.อยู่ วิธีการล้างก็คือให้ล้างทุกๆ 1-2 เดือนนะวิธีการล้างตัวนี้ครับก็คือละลายน้ำร้อน 2 ลิตร แล้วก็เทลงไปในถังน้ำของเครื่อง ด้านในก็จะเป็นผงคล้ายๆน้ำตาล แล้วก็เทลงไปในน้ำร้อน แล้วเทเข้ามาในตัวเครื่องได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ล้างเกินระยะเวลา 2-3 เดือนไปแล้วครับก็ให้สอบถามเจ้าหน้าที่ของทางร้านใน LINE แอดดูว่าต้องใช้ส่วนผสมเท่าไหร่ในการล้างเครื่องตัวนี้ แต่สำหรับตัวนี้ที่เราวางอยู่ตรงนี้ ผมจะใช้ทั้งหมด 3 ซองต่อน้ำ2 ลิตรนะครับ เราไปดูวิธีการล้างกันได้เลยครับก่อนที่เราจะล้างตะกรันอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมคือผงล้างตะกรัน แก้วน้ำแปรงเก่าๆกับฟองน้ำแล้วก็ที่สำคัญก็คือไซลิงเอาไว้ดูดน้ำครับถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเรามีก็จะค่อนข้างที่จะสะดวกมากขึ้นครับเราไปดูวิธีการล้างกันเลยครับอย่างแรกเลยครับเราตัดผงล้างตะกันก่อนปึ๊บแล้วเราเทลงแก้วที่เราจะทำการละลายผงล้างตะกันนะครับเทลงไปเลยเดี๋ยวผมจะเททั้งหมด3ซองนะครับสำหรับเครื่องนี้ โอเคทีนี้ผงล้างตะกันเราเอาไปละลายกับน้ำร้อนได้เลยครับ ต่อไปครับเราก็เอาน้ำร้อนละลายผงล้างตะกันได้เลย คนให้เข้ากัน นี่เลยเขายังนอนก้นอยู่นะ ถ้าเกิดละลายหมดแล้วครับมันจะใสกิ้งเลย ทีนี้ผงล้างตะกันนะครับ ใส่แล้ว เราก็มาเทต่อลงในถังน้ำของเครื่องได้เลยครับ หลังจากที่เราละลายผงล้างตะกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราเทผงล้างตะกันที่ละลายแล้วลงไปในถังน้ำของเครื่องได้เลยครับ เทลงไปหลังจากนั้นเติมน้ำร้อนให้เต็มถังน้ำของเครื่องเลยนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ2ลิตรกว่าๆเดี๋ยวผมไปเติมน้ำร้อนก่อนครับเราเติมน้ำร้อนลงไปเรื่อยๆเลยครับ แก้ว โอเค หลังจากที่ผมเติมน้ำร้อนลงไปในถังน้ำของเครื่องจนเต็มแล้วนะครับให้เราทำการกดปุ่มเปิดเครื่องได้เลยครับ นี่เลยพอเราเปิดเครื่องแล้วนะครับ น้ำในปั๊มนะครับเขาจะดูดขึ้นมานี่น้ำยาเขาก็จะดูดขึ้นมานะครับเขาก็จะทำการกัดพวกหินปูนนะออกมานะเดี๋ยวเราทิ้งอย่างนี้ไว้นะครับเป็นระยะเวลาประมาณ15 นาที นี่ลูกค้าดูนะครับข้างล่างเนี้ยก็คือที่มันเป็นรอยๆขึ้นมาครับก็คือพวกตะกรันที่ละลายแล้วนะครับละลายแล้วมันจะลอยขึ้นมานะ นี่เริ่มนิ่มแล้วนี่ผมเอา นิ้วถูได้แล้วนะครับ จากที่ ถ้าเกิดว่าตะกรันเนี้ยที่เราไม่ได้แช่ผงล้างตะกรันเลยนะครับมันจะไม่มีทางออกเลย เราทิ้งเขาไว้ก่อนนะครับให้นิ่มกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยมาขัดอีกรอบนึง เดี๋ยวมาเจอกันในอีก15 นาทีหน้าครับ
A few minutes later.
หลังจากที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับนี่เลยตอนนี้ตะกรันจุดนี้หายไปหมดแล้วครับนี่เราใช้แปรงขัดได้เลยนะนี่เห็นไหมครับเหลืองๆตรงนี้ครับไปหมดแล้วนี่ ตอนนี้ผมก็ใช้แปรงธรรมดานี่แหละครับขัดไปขัดมานะ นี่ ไอจุดเหลืองๆแต่ละจุดเนี่ยครับเราก็ใช้แปรงขัดได้เลยนะครับ ลูกค้านะครับที่พอเราเปิดเครื่องไว้แล้วครับน้ำมันจากอุ่นเนาะเริ่มเป็นเย็นแล้วครับเราค่อยๆ ขัดไปขัดไปเรื่อยๆนะครับใช้แปรงธรรมดาเนี่ยที่เรามีนะครับขัดไปได้เลย นี่แล้วก็สังเกตดูด้านล่างนี้นะครับนี่เลยนี่คือตะกรันนะครับที่มันออกมานี่ นะครับระหว่างที่เครื่องกำลังทำงานอยู่เนี่ยครับเราค่อยๆขัดไปได้นะครับ ขัดไปเรื่อยๆเลย ขัดไป ก็ถ้าเกิดว่าใครมีเวลานะครับอยากให้เครื่องสะอาดขนาดไหนก็ขัดทิ้งต่อไปได้เลยนะครับขัดแบบขัดเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะสะอาดดีนะครับ ด้านล่างนี้ที่เป็นคราบอะไรแล้วก็ใช้แปรงขัดได้หมดเลยครับ โอเคหลังจากที่เราขัดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เราทิ้งเครื่องไว้ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงครับให้ น้ำยาล้างตะกรันวนอยู่ในเครื่องเรื่อยๆนะครับหลังจากที่น้ำแข็งผลิตออกมาให้เอาน้ำแข็งที่ได้ไปทิ้งจนน้ำเริ่มจะหมดนะครับหลังจากนั้นเราค่อยระบายน้ำออกทางหลังเครื่องแล้วก็เติมน้ำร้อนไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อทำการล้างน้ำยาล้างตะกรันออกอีกรอบหนึ่งแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงครับผงล้างตะกรันของทางร้านเป็นผงล้างตะกรันฟู้ดเกรดเนาะ ถ้าเกิดว่าถึงเขาจะตกค้างในเครื่องยังไงนะครับมันก็ไม่เป็นอันตรายกับผู้ใช้นะครับ มันจะเป็นรสเปรี้ยวเฉยๆนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทานนะครับรู้สึกว่ายังมีรสชาติฝาดๆก็แค่ใช้น้ำร้อนเติมเข้าไปในเครื่องแล้วกดให้เครื่องทำงานอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยระบายน้ำออกอาการเปรี้ยวเหล่านี้ก็จะหายไปเดี๋ยวในอีก1ชั่วโมงก็เจอกันครับ
1 hour later.
หลังจากที่ผ่านมาเป็นเวลา1ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมติดในเรื่องของการทำความสะอาดท่อเนาะวิธีถอดท่อออกมาล้างนะครับทำง่ายมากเลยเนาะ ปึ๊บ ให้เรายกท่อตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ถอดออกได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมขอปิด น้ำก่อนนะเดี๋ยวมันจะกระเด็น เราดึงมาได้เลยนะครับท่อจุดนี้มันจะเป็นจุดที่น้ำวิ่งเข้ามา แล้วก็กระเด็นออกไปด้านหน้าเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรตันพวกตะกรันพวกนี้ครับน้ำมันก็จะไหลได้ลำบากนะ โอเคถ้าเราถอดออกมาแล้วครับเราใช้แปรงหรือว่าอะไรทำความสะอาดได้เลยนะครับแต่อันเนี้ยผมแทบไม่ต้องใช้แปรงเลยนะครับตะกรันน้ำยาล้างตะกรันนะครับเขาเข้าไปกัดพวกหินปูนพวกนี้หลุดออกหมดเลยนะครับวิธีใส่เนาะให้เราใส่ ตรงๆเข้าไปตรงท่อซิลิโคนนี้ก่อนนะครับแล้วก็หมุนให้ไอ้ท่อด้านไอ้ที่เป็นรูท่อครับ ฉีดน้ำเข้าไปด้านในตรงนี้นะ น้ำมันจะได้ไหลออกง่ายๆนะครับอย่าให้เขา บิดออกมาด้านนอกนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็น แล้วก็ใส่ไปตรงๆได้เลย ทีนี้พอใส่เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ไปทางขวาของเครื่องนะครับขวาผมนะ ปึ๊บแล้วก็ดันเข้าไปนะครับอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องมาเป็นเวลา1ชั่วโมงเราจะได้น้ำแข็งประมาณนี้นะขาวๆประมาณนี้เลยครับนี่ ให้เราเอาน้ำแข็งจุดนี้ครับไปทิ้งนะทิ้งได้เลยนะครับอันนี้ผมเอาถังมารอรับไว้แล้ว เททิ้งเสร็จปุ๊บลูกค้าสังเกตดูนะครับว่าด้านล่างเนี้ยมันก็ยังมีพวกตะกรันที่นอนก้นอยู่นะครับให้เราทำการระบายน้ำออกจากทางหลังเครื่อง อย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวผมดันเครื่องออกมานิดนึง ปึ๊บ เอาไป ซ่อมออกก่อน อันนี้เป็นใบงานลูกค้าครับจะได้ไม่สลับเครื่องกันเนาะทีนี้ด้านหลังนะครับ เราเปิดฝาได้เลยครับ แล้วก็ดึงจุกยางออกปึ๊บ ให้น้ำระบายออกครับ พอน้ำค่อยๆระบายออกจนหมดนะครับ ให้เราเติมน้ำร้อนเข้าไปในฝาด้านบนของเครื่องให้เต็มเติมให้เต็มเลยแล้วเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งระหว่างที่เปิดเครื่องครับให้เราใช้ฟองน้ำถูภายในอีกรอบหนึ่งทีนี้เครื่องมันก็จะล้างพวกน้ำยาล้างตะกรันแล้วก็คราบหินปูนที่ละลายออกนะครับออกไปทางที่เราจะเทออกด้านหลังนะครับอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่น้ำระบายหมดแล้วนะครับ
A few minutes later.
หลังจากที่เราระบายน้ำออกไปสักส่วนหนึ่งแล้วนะครับให้เราใช้น้ำร้อนเนาะกดมาสักแก้วหนึ่งก่อนก็ได้ครับสังเกตดูด้านล่างเนาะ มันก็จะมีไอ้พวกหินปูนที่ละลายอยู่นะครับแต่ว่ายังออกไม่หมดเนาะเราใช้น้ำร้อนที่เรากดมาครับเทไปก่อนนิดนึง ปึ๊บ ทีนี้ไอ้น้ำร้อนจุดนี้ครับให้เราใช้ไซลิงที่ผมบอกลูกค้าว่าให้เราเตรียมเอาไว้นะครับดูดพวกคราบหินปูนที่มันละลายอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวพอเขาระบายน้ำออกสักนิดหน่อยเนาะเราค่อยๆดูดเอานะครับมันจะทำความสะอาดง่ายกว่าเนาะ โอเคเริ่มได้แล้วเดี๋ยวผมจะดูดกับไซลิงไปเลย โอเคดูดขึ้นมาเลย ปึ๊บทีนี้ สังเกตดูนะครับไอ้พวกหินปูนด้านล่างเนี้ยก็เริ่มจะหลุดออกแล้ว คือถ้าปล่อยให้เขาระบายออกเองอะครับได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะค่อนข้างยากนิดนึง โอเคอ่ะผมเทไปอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมดูดอีก แล้วก็เทออก แล้วก็เทอีกนิดนึงครับจนกว่าจะสะอาดเลย โอเค ก็คือเป็นนั้นว่าสะอาดแล้วนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราดูดกับไซลิงแล้วรอบหนึ่งนะ ให้เราเตรียมน้ำร้อนไว้เลยครับประมาณ2ลิตร เติมเข้าไปในถังน้ำด้านบนของเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดจุกน้ำด้านหลังก่อน โอเค ผมเทไป นี่น้ำร้อนๆเลยนะครับเทลงไป ที่เทลงไปอะครับเพราะว่าให้น้ำร้อนนะครับละลายผงล้างตะกรันออกมาด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน ปึ๊บนี่เลยเห็นไหมครับพอผมกดปุ่มออนปุ๊บน้ำ ที่อยู่ในท่อด้านในอะครับมันก็จะดันตะกรันออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้ไอ้ตะกรันพวกนี้ครับให้เราดูดอีกรอบหนึ่งเก็บเศษพวกนี้ครับ ออก เก็บเศษพวกนี้ครับออก นี่เลย เก็บไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะสะอาด หมดเลย แล้วก็ดูดไปทิ้งต่อครับ โอเคน้ำด้านบนหมดแล้วยังเอ่ย น้ำเริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับหลังจากที่ผมเติมน้ำไปด้านบนน้ำมันก็จะไหลลงมาด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะไม่พอนะผมเติมน้ำร้อนเพิ่ม น้ำมาแล้ว ทีนี้ครับน้ำร้อนที่เรา กดเปิดเครื่องไปครับเขาก็จะดูดมาด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับจังหวะนี้เองแหละครับที่เราจะต้องทำความสะอาดเครื่องโดยการใช้ฟองน้ำนี่แหละเช็ดถูภายในพวกหินปูนต่างๆที่มันนิ่มอยู่แล้วจากที่เราใช้น้ำร้อนแล้วก็ผงล้างตะกรันไปนะครับ ก็เช็ดถูตาม ร่องต่างๆเนาะที่เราเห็นเป็นคราบเหลืองๆเขาก็จะออกง่ายขึ้นนะครับ เช็ดถูจนกว่าจะสะอาดนะครับ ตรงบล็อกอะไรก็ถูได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากทำความสะอาดตรงบล็อกน้ำแข็งด้านในอะครับทำได้แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการขัดนิดนึงครับ โอเคทีนี้ที่มันนอนก้นอยู่ด้านล่างครับทำแบบเดียวกันเลยนะครับก็คือใช้ไซลิงดูดก็ได้นะครับทำได้เหมือนกัน ผมเติมน้ำอีกนิดนึง กดน้ำร้อนมาแล้ว เทลงไป ลูกค้าอาจจะสงสัยว่าการที่เราเติมน้ำร้อนอย่างเงี้ยครับลงไปเครื่องจะมีปัญหาไหมผมตอบเลยว่าไม่มีนะเพราะว่าตัว ABS ของเครื่องครับก็คือพลาสติกของเครื่องนะ มี เกรดที่ค่อนข้างสูงที่สุดนะครับก็เลยทนความเย็นจัดๆได้เนาะแล้วก็ทนความร้อนได้ด้วยนะครับก็อย่าให้เกิน120องศานะครับที่เขาทนได้นะ โอเคเดี๋ยวผมดูดน้ำก่อน แต่น้ำที่ผมจะแนะนำให้เติมนะครับก็จะอยู่ในระยะ 80-90 องศานะครับประมาณนั้นก็คือระยะที่แบบใช้งานได้ปกตินะ อันนี้ผมดูดน้ำออก เพื่อที่จะดูดตะกรันนะครับไปทิ้ง ตะกรันที่เขาละลายอยู่ครับแล้วก็พวกที่เป็นก้อนนิ่มๆอย่างเงี้ยแล้วก็ดูดไปทิ้งได้เลย โอเค ตอนนี้ครับก็ เริ่มจะสะอาดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังเห็นว่ายังไม่สะอาดเราก็ เติมน้ำร้อนแล้วก็ทำอย่างนี้ใหม่เรื่อยๆนะครับจนกว่าเครื่องจะสะอาดดีนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบนนิดนึง เห็นไหมครับว่ามันจะมีในส่วนของ ดำๆด้านในเนาะเราใช้แปรงสีฟันนะครับขัดก็ได้หรือที่ล้างขวดนมนะครับใช้แปรงล้างขวดนม ขัดก็ได้นะครับพอเราขัดเสร็จแล้วนะครับลูกค้าหลายท่านสงสัยว่าเอ้าแล้วเราจะเอาน้ำจากด้านบนออกยังไง ง่ายมากครับให้เรากดปุ่มปิดเครื่องเนาะปิดเครื่องนี้นะครับ แล้วเราก็ ดึงจุกยางด้านหลังออกนะครับด้านนี้นะ ดึงออกไปเลย ปึ๊บ น้ำจากด้านบนนะครับ ก็จะไหลลงมาด้านล่างด้วย เนื่องจากว่าลูกลอยตัวนี้นะครับเป็นคนสั่งวาล์วให้น้ำจากด้านบนนะครับไหลลงมา ขึ้นมาตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดฝา ด้านหลังนะครับด้านหลังนู้น เราดึงจุกยางออกนะครับน้ำจากทั้งระบบ จะไหลออกมาด้านหลังทั้งหมดเลยเราก็รอ ให้เขาระบายน้ำออกก่อนนะครับส่วนจุดไหนที่เราพอที่จะขัดได้ก็สามารถขัดได้หมดเลยครับถ้าด้านบนมือเราใส่เข้าไปไม่ได้นะครับด้านบนนี้นะ ด้านบนเรามือใส่ลงไปไม่ได้ครับก็ ใช้ที่ล้างขวดนมอะครับ จุ่มเข้าไปแล้วก็ขัดขัดเอานะครับ โอเคเดี๋ยวผมดูดมันจะมีบางส่วนที่ยังไม่หมดนะครับนี่ ผมก็ดูดไป ไซลิงนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับใน Shopee มีขายนะหรือไม่ก็จะสั่งซื้อกับทางร้านโดยตรงก็ได้นะครับก็สอบถามกับแอดมินใน LINE แอดแล้วก็แชท Shopee Lazada ได้นะครับ โอเคผมดูดน้ำก่อน ทีนี้การล้างตะกันนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ให้ลูกค้าครับเติมน้ำใช้งานได้ตามปกติเลยนะสำหรับการล้างตะกันผมแนะนำให้ล้าง 1-2 เดือนต่อ 1 ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากล้างทุกๆอาทิตย์ได้ยิ่งดีเลยสำหรับการล้างตะกันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเนาะถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วมีคำถามหรือว่าอยากสอบถามอัตราส่วนในการใช้ผงล้างตะกันก็สามารถติดต่อมาใน LINE แอดได้เช่นกันก็สำหรับการล้างตะกันในวันนี้ครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาดูแล้วก็ที่สำคัญ ผงล้างตะกันเรานี่เลย ออกซิเจน 77 สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada นะแล้วก็ LINE แอดนะครับท่านใน LINE แอดก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษออกมาเรื่อยๆนะครับยังไงแล้วก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามาดูคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Baby, hit that back and burn, then pour for a perk. We got his and hers, Toolie in that Birkin. Close the window curtains, right up in your skirt. Take off, hit the curve, Toolie in that.